ก็ขอกราบสวัสดี ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม masswnb ก็เรากลับมาอยู่ในเกมที่เรียกได้ว่าน่าจะตำนานมาก อ่า ชื่ออะไรนะ Speed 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 Drifter นะครับ ก็ผมไม่ได้กลับมาเล่นสักพักใหญ่เลย เพราะว่าเกมมันแหลก <laughs> ผมก็ได้เครื่องใหม่มาแล้วก็เลยลองโหลดมาเล่นดู ก็ถามว่านี่ลูกใครนะฮะ ผมกับแฟนเองนี่แหละ เล่นกันตั้งนานแล้วไง ว่าแต่มันกดเล่นยังไงนะ มันปรับหน้า ยู ไอ ใหม่ปะเนี่ย ทำไมผมรู้สึก ไม่ชินตา อ่า เล่นไงอะ ผมลืมวิธีเล่นไปแล้ว <laughs> กดหาห้องยังไง โอ้ย หน้า ยู ไอ ใหม่เปลี่ยนทำไมวะ โอเค หาห้องไว้ฮะ อุ้ย เปิด เปิดไอ stream ดากาไว้ โอเค วันนี้อยู่กับผม วัยรุ่น วัยรุ่นรถมอไซค์เด็กแว้น ซื้อข้าวแกง เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย รถอะไรวะนะ เขาแต่งตัวดูมีภูมิฐานจัง ผมก็เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ เพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้เลย ผมเพิ่งเข้ากลับมาเล่นได้เนี่ย คือแบบครั้งแรกครั้งแรกจริงๆเลย เอามอเตอร์ไซค์คนเดียวได้ก็เปรี้ยว ผมไม่ถนัดปุ่ม ไม่ถนัดปุ่ม รู้ป่ะปุ่ม เฮ้ย ได้อยู่ โอเค ผมเงียบๆหน่อยนะ เพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้ว เล่นไงวะ เย้ย คือโจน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  <laughs> เอาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บงี้งี้ I wonder if you know <laughs> how they live in Tokyo <laughs> ว้าย โอ้ย ไม่ได้เล่นนานแล้ว โอ้ย Holy shit ผมอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย What ฟึบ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  ตายยากจังเลย เอาแค่ สี่ ดับเบิลยู ไปก่อนนะ ทำไม่เป็นมา เมื่อก่อนนะทำได้อยู่ วาย โอ้ย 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 ไม่ถนัดปุ่มเลี้ยวเลย โอ้ยไม่ได้ทำเด็กดิ ผมยังไม่ได้ปรับปรุงผมยังไม่ได้ปรับปรุง <laughs> โอ้โหชน เก็บทุกโค้งเลย โอ้มีแลบสองอีกตัวละ ไปเลยเงี้ยเงี้ยปุ๊บปุ๊บ ใครกด skill อะไรเมื่อกี้ โอ้ยชนอีกแล้ว โอ้ทางลัดอะไรไม่มี โอ้โหโอ้โหกดทุกปุ่มอึ๊บอึ๊บปุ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 ๊บ อึ๊บอึ๊บ ใครดูแล้วใจขอโทษด้วยผมเลยไม่เป็น อึ๊บอึ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยชนอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อือ เออ เออ ปุ๊บ โอ้โหชนอีกแล้ว มันเลี้ยวไม่ได้ผมไม่ได้ปรับปุ่ม เดี๋ยวค่อยปรับปุ่ม อึ๊บโอ้โห อึ๊บ ปิ้ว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  สภาพผมไม่ได้ปรับปุ่ม ทำไมอาการมันหนักขนาดนี้เนี่ย น่าจะเป็นที่ตัวผมเลยไม่เป็นอยู่ด้วยแล้วส่วนหนึ่งด้วยอือ โอเค ผม ผมขอปรับปุ่มก่อน <laughs> ไว้เจอกันอีกตาหนึ่ง เอ้ามือผมโดน <laughs> มือผมไปโดนปุ่มอะไรไม่รู้แล้วมันก็เข้าเกมให้เลย เอ้า ยังไม่ได้ปรับปุ่มเลยไม่น่าไปกดลงสนามเลยเมื่อกี้ อ่ะเราจะให้โอกาสพวกนายไปก่อนเลย เพราะเราก็เล่นไม่เป็นอยู่แล้ว ถ้าเราแพ้ก็นับว่าเป็นเรื่องปกติ เออแต่ขอกด skill check หน่อยแล้วกัน สองหนึ่ง อ่ะปรับปุ่มเลยอะ <laughs> ปรับปุ่มแบบต่อหน้าเลย หน้านี้ มันปรับยังไงนะ โอ้ช่างมันละ ไม่ปรับก็ได้ค่อยปรับก็ได้ โอ้ยรถคลาส A แล้วเนี่ย โอ้ยผมไม่ถนัดรถนี้ผมไม่ถนัดรถอย่างนี้ผมถนัดแต่มอเตอร์ไซค์ สวยละ เออ ไม่น่าตามทันอยู่แล้วนะตรงๆ หลบไปครับหลบไปครับหลบไปครับแฟนอยู่คนเดียวแฟนอยู่คนเดียวแฟนแฟนอยู่บ้านคนเดียวครับแฟนอยู่บ้านคนเดียวผมรีบผมรีบ รีบเกิน โอ้ยขายคำที่มึง อือ หลบไปครับหลบไปครับหลบไปครับแฟนอยู่บ้านคนเดียวครับตอนนี้ หลบไปครับผมจะวิ่งผมจะวิ่งผมจะซิ่ง อืออือ อืออือมาไม่ได้ปรับปุ่มแต่เล่นได้วะ อือถึงแม้จะเล่นไม่เก่งก็เถอะ ปุ๊บ ไปแล้ว ทางลัดอะไรไม่มี อ้อมนี่ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ สำหรับผมมันง่าย ชึบ ที่หนึ่งมันไปไหนแล้ววะ โอ้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไม่ได้ทำที อ๋อเข้าเส้นเส้นเข้าเส้นชัยไปแล้ว ไม่น่าทันนะดูทรง โอเคเดี๋ยวผมปรับปุ่มอีกรอบนึงก่อน <laughs> สรุปคลิปนี้เล่นสามตา เฮ้ยเฮ้ยผมแวะมาดูสัตว์เลี้ยงเฮ้ยน่ารักอะ <laughs> เพนกวิน เฮ้ยเฮ้ย น่ารัก มาผมปรับปุ่มเรียบร้อยละเอ้ยเปลี่ยนรถก่อน เป็นไงวะ เป็นไง เปลี่ยนเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเอารถคันเอารถคันเดิมไม่ใช่กันมา เอามา เอามานี่ เออ <laughs> ให้ไปขับรถยนต์นะไม่เหมาะหรอก <laughs> ขับยากขับเย็นยิบเอง อ๋อ หาห้องน่าจะอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน อ้าว มันจะบอกอีกสักพัก โอเค ค่าแฟชั่นผมน้อยน้อย มา เด็กแว้นครับเด็กแว้น ยังไม่ได้โหลดโมเดลอะไรเลย <laughs> เอ้ยใส่ผมนะ เออผมใส่ปีกนางฟ้าทำไมนี่เกะกะลูกตาใช่ไหม เฮ้ยตอนนั้นทางลัดเหรอ <laughs> ไม่รู้ <laughs> โอ้ยชนอีกแล้ว ก็บอกอยู่ไม่ได้เล่นนานแล้วไง อุ้ยเพนกวินน่ารักมันใช้เวลามานั่งดูเพนกวินไหมเนี่ย โอ้ยหืม กดยับอะเมื่อกี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอื้อหือ นี่ไงทางลัด โอ้ยชนอีกอะ <laughs> ผมไม่เหมาะกับเกมขับรถจริงๆเลย โอ้ย เก็บทุกโค้ง โอ้ย โอ้โห ใครมีเกมแนะนำดีๆที่เล่นง่ายกว่านี้ไหม รู้สึกมันไม่เหมาะกับผมยังไงไม่รู้ มาแล้วจ้ารถซื้อแกง อ๋อ นี่ไงทางลัด ไม่ได้สังเกต ผมเบรกทำไมเมื่อกี้ งงตัวเองเหมือนกัน อ่ะ โอ้ย ไอ้ที่หนึ่งมันไปไหนของมันแล้ววะ <laughs> เย้ย เย้ย จบตานี้ผมไปนั่งฝึก speed drift ยาวแน่คอยดู <laughs> ไม่ได้เล่นกี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่ชาติกี่โอ้ จะเข้าไหนพูดดีเดี๋ยวทศวรรษ <laughs> พอละจบละคลิปเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ใครมีเกมแนะนำดีๆกว่านี้ไหมแนะนำมาที่ช่องคอมเมนต์ได้ คลิปนี้ผมก็จบไปเท่านี้แหละ มัน เดี๋ยวมันยาวเกิน เดี๋ยวสั้นเกินเดี๋ยวก็ไม่ไม่มีอะไรดู <laughs> ไปละ ฝากกดติดตามด้วย ถ้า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  ถ้าถ้าคิดว่า เออช่างมันเถอะ ไปละ